สวัสดีครับพี่ครับจะส่งรอบบ่ายของคุณลูกค้ามาวันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นเลยครับก็เดี๋ยวมีจับฉลากให้ด้วยนะฮะก็อันนี้เป็นเรเบลนะเจ็ดเจ็ดสองนะฮะเป็นก๊อกสิบเก้า Gen สี่ครับอ่าตัวตัวปืนก่อนนะฮะ โอ้โหสวยงามมากนะครับอันนี้จะเป็นแก๊สแถมมาเลยครับผมโปรโมชั่นเนาะเอาพร้อมเล่นนะฮะลูกมีห้าระดับลูกแก้วร้อยลูกเหล็กร้อยเก้าสิบแผ่นฮะอ่าเป็น Gen สี่นะครับจะมีประกบให้ด้วยนะฮะ ประกบนี่จะมีให้เดี๋ยวไปใส่ตรงนี้ข้างในดีกว่า กลัวจะเสียนะนี่ผมจะไว้ข้างนอก อันนี้ก็ลูกสูบนะฮะเขาแถมให้ละเบลไม้สวับลองกล้องก็มีจุกก็ใส่เยอะเลยประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบดูก่อนว่าโอเคหรือเปล่า เติมแก๊สก่อน ส่วนใหญ่ทดสอบก็ ก็ดีนะครับมันเผื่อมันไม่ดีจะได้เช็คให้เลยนะ แต่ถ้าเอาไปเลยก็ได้แต่มันต้องอยู่ที่ลูกค้า แต่ถ้าทดสอบมันแน่นอนกว่าฮะประมาณนี้ นี่คือแก๊สไม่ซึมไม่ด้วยนะฮะ ก็ถือว่า ใช้ได้ตึงๆแก๊สเข้าละเดี๋ยวฉีดซิลิโคนปล่อยแก๊สให้นะครับไม่ต้องห่วงนะ ก็เราจะส่งไปเนาะมันร้อนด้วยเนาะอากาศ คงไม่มีแก๊สข้างในนะ มีกลัวแรงดันด้วย นะครับยิงก็ทดสอบได้เลยนะครับผม โอ้โหคาสไลด์แรงมากสุดยอดนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับสนใจรุ่นไหนครับมาตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นใกล้แล้วครับไม่กี่วันมันถึงห้าเมษายนจะหมดแล้วครับก็รีบนะครับแล้วก็วันที่หกจัดรางวัลให้นะครับขอบคุณนะครับผมรีบสั่งซื้อนะครับผมสวัสดีครับ